โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาเคลียร์ปัญหาครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ไม่เข้าใจว่าทำไมฮาคิผมฟาร์มตั้งนานแล้วมันไม่ขึ้นสักทีแล้วก็ฮาคิจากเต็มตัวอยู่ดีๆทำไมเหลือแค่แขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับตั้งแต่อัปเดตที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก็มันมีตัว เอ็น พี ซี มาใหม่ตัวหนึ่งมันสามารถไปปรับระดับฮาคิได้ที่ตรงนั้นนะครับแต่ตรงนี้พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าผู้เล่นใหม่มาปุ๊บมันจะสามารถไปปรับฮาคิได้เลยหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวนี้พี่ฮาคิเต็มอยู่แล้วก็สามารถปรับระดับฮาคิได้นะครับก็สำหรับโลกเก่านะครับก็จะอยู่ตรงไหนมาก่อนไปรับชมคลิปก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ LAWABUX ร้านเติม Robux rate หกจุดห้า เติมได้ทั้งบัตร True Money และ True Wallet เติมง่ายๆผ่านเว็บไซต์ เติมง่ายเข้าไว ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูล มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีให้บริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเติม Robux กับทางร้าน FDz Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ปรับฮาคินะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ นู่นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่เกาะเกาะเริ่มต้นนะเกาะโจรสลัดนะครับ ก็ให้บินมาที่เกาะกลางนะครับ โอเค ถ้ามาที่เกาะกลางแล้วนะครับ ให้มาที่บ้านหลังคาสีเขียวหลังนี้นะครับ ก็มันก็จะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งมารินฟอร์ดนะครับ อืม ตรงนี้จะคือ ตรงเนี้ยจะเป็น เอ็น พี ซี warp ไปโลกใหม่ใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ครับ บ้านหลังคาสีเขียวตรงนี้ ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็น เอ็น พี ซี เอาไว้ปรับระดับฮาคินะครับ ก็จะมีตั้งแต่ stage ศูนย์ stage หนึ่ง stage สอง stage สาม แล้วก็ stage สี่ stage ห้านะครับ ก็มาดูตั้งแต่ stage หนึ่งเลยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูฮาคิพี่ก่อน ตอนนี้ฮาคิพี่อยู่ stage หนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้คือ stage ศูนย์นะครับ stage ศูนย์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ stage หนึ่งเนี่ยฮะ นี่ครับ stage หนึ่งก็จะขึ้นมาเต็มแขนใช่ไหม แล้วก็ stage สองนะครับ stage สองก็จะมาเต็มตัวใช่ไหม stage สาม นี่นะครับ ก็จะขึ้นหัว ขึ้นอยู่ด้วยนะครับ ว่าใครใช้สายหมัดหรือว่าใช้สายเตะอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้ stage ไหนละ <laughs> stage สามใช่ไหม โอเค ต่อไปนะครับ stage สี่นะครับ stage สี่ก็จะนี่นะครับ มาถึงเข่า แล้วก็ stage ห้าทั้งตัวครับผม stage ห้า นี่นะครับ stage ห้าก็จะทั้งตัวประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ก็สามารถมาจบได้ที่ไอตัวตัวนี้นะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะกลางบ้านหลังคาเขียวนะ แล้วก็ที่โลกใหม่นะครับ ที่โลกใหม่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยู่โลกใหม่แล้วแบบขี้เกียจกลับมาโลกเก่าเพื่อมาปรับฮาคิตรงนี้นะครับ ที่โลกใหม่มันมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปก็ตอนนี้เรามาโลกใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับโลกใหม่เดี๋ยวพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ถ้าสมมติมาแบบอยู่ที่หน้าเกาะใช่ไหม ให้เราไปตรงนู้นนะครับ มาตามทางเดินเนี้ย เนี่ย ทางเดินเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ชึบชึบ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ มันจะอยู่ตรงเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวปรับระดับฮาคินะครับ ก็จะมีห้า stage เหมือนกันตั้งแต่ stage ศูนย์ stage หนึ่ง stage สอง stage สาม แล้วก็ stage สี่ stage ห้านะครับ ก็มีแค่นั้น โอเค แล้วก็เรื่องความสามารถของฮาคิพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพี่ลองใช้ stage ศูนย์ไปลองกับ เอ็น พี ซี แถวนี้ดูแล้วกันเนอะ ตรงนี้มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตรงเนี้ย อ่ะ ตอนเนี้ยเปิดฮาคิ stage ศูนย์นะครับ แล้วก็ใช้หมัดซูเปอร์แมนนะ หมัด <laughs> superhuman นะครับ ลองลองดูนะ ปาบหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดสิบหกนะครับ หนึ่งพันแปดสิบหก อ่ะ เดี๋ยวตีให้ตายตัวหนึ่ง ไปแล้วก็ไปดู stage ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนเป็น stage สองให้นะครับ เมื่อกี้หนึ่งพันแปดสิบหกนะ ปิดก่อน หนึ่งพันแปดสิบหก เอ้ย stage หนึ่งสิ เมื่อกี้ stage ศูนย์ โอเค หนึ่งพันแปดสิบหกชึบ มา เมื่อกี้หนึ่งพันแปดสิบหก ก็เท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม หนึ่งพันแปดสิบหก เท่าเดิม ความแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู stage สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเอา stage ห้ามาดู อืม stage ห้า ไปไปดูกัน ชึบ ก็หนึ่งพันแปดสิบหกเท่าเดิมนะครับ โอเค ก็จะฮาคิเต็มตัวหรือฮาคิแค่แขนนะครับ มันก็ไม่มีผลกับความแรงนะครับผม เฮ้ย มีปะ ดูดิ ก็หนึ่งพันแปดสิบหกเท่าเดิม ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับระดับฮาคินะครับผม โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการฟาร์มฮาคิแล้วก็เรื่องการปรับระดับฮาคิไม่ได้นะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่แบบที่ยังไม่รู้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันเนอะบ๊ายบาย
Of things we know.
ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ LAWABUX ร้านเติม Robux rate หกจุดห้า เติมได้ทั้งบัตร True Money และ True Wallet เติมง่ายๆผ่านเว็บไซต์ เติมง่ายเข้าไว ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูล มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีให้บริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเติม Robux กับทางร้าน FDz Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ